วันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสี่ นะ หลวงพ่อพูดถึง ลักษณะ ของคนที่ เป็นคนดีจริงๆ หลวงพ่อพูดถึงการลงทุนที่ เป็นการลงทุนที่จะไม่ได้อะไร หลวงพ่อพูดถึงการเสียสละ ของใครบางคน ที่จะเสียสละแบบไม่ได้อะไร แล้วหลวงพ่อก็พูดถึง การเตรียมตัว การเตรียมความพร้อม สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมก็ต้องหวาดกลัว เพราะฉะนั้นลักษณะหรือคุณธรรมหรือคนที่น่ารักจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนที่ เกลียดคนชั่วชอบคนดีหรือเป็นน่าจะเป็นคนที่ มองหาประโยชน์ มองหาสิ่งดีจากสิ่งไม่ดี แล้วก็มองหาสิ่งดีจากสิ่งดีได้ นี่เขาเรียกว่าคนมีธรรมะ เพราะฉะนั้นคนมีธรรมะมุมมองจะเปลี่ยนไป ความเข้าใจจะเปลี่ยนไป มันก็ต้องเริ่มต้นจากขั้นเริ่มต้น เวลาเรามองเข้ามาหาตัวเอง เราประมาทไหม เราเห็นไหมว่าอะไรที่เรายังไม่ละ อะไรเราที่ละแล้ว อะไรที่มันควรจะเริ่มต้นได้ อะไรที่เราไม่เริ่มต้นสักที แต่ของแบบนี้กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ย เราต้องมีความเสียสละ คนที่มีความเสียสละ เสียสละความสุขส่วนตัว เสียสละโอกาสที่เราจะมีความสุขกับหลายๆอย่าง เสียสละความเห็นแก่ตัว แล้วเราอยากจะพ้นทุกข์จริงๆ ถ้าเรามีโอกาสเสียสละอย่างเงี้ย เราถึงจะเริ่มสนใจตัวเอง เพราะฉะนั้นการเห็นแก่ตัวก็ไม่ใช่ไม่ดี มันคือการทำให้ตัวเองมีความสุขในการอยู่บนโลกนี้ แต่ถ้าอยู่บนโลกนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องพลัดพราก ทนได้ไหม เหมือนแม่คนหนึ่งที่เขามา เมื่อกี้นี้เขาปรึกษาว่าลูกเขาฉลาดเกินไป ลูกเขาทำไมต้องเรียน ทำไมต้องเกิดมา พระก็ถามเขาแล้วทำไมเขาต้องเล่นเกม เล่นเกมแล้วมันก็ต้องแพ้ แพ้แล้วก็ต้องเล่นใหม่ เติมเกมแล้วก็ต้องชนะใหม่ กลับไปกลับมา แล้วทำไมต้องเกิดมา ทำไมต้องเรียน ทำไมต้องมีครอบครัว ทำไมต้องมีความรู้ ก็ถ้าไม่อยากมีอย่างนี้ ก็ไม่ต้องเกิดมา เพราะฉะนั้นเวลาเรา บอกตัวเองเนี่ย เราอย่าย้อนแย้งกับตัวเอง เราอยากได้ความสุขที่แท้จริง หรืออยากได้ความสุขในโลกนี้ ต้องชัดเจน คนที่มีลักษณะหรือคนที่มีลักษณะที่ดี เขาจะมีหน้าที่ต่อพระรัตนตรัยดี เขาจะมองพระพุทธเจ้าไม่เหมือนเรามองเขาจะมองที่ความเมตตามองคุณงามความดี มองผู้รู้ มองหน้าที่ต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้รู้ เวลากราบพระมีความรู้สึกตัว มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกถึงความเมตตาของท่านมีความเห็นกรุณาของท่าน ที่มีต่อเราธรรมะนี้เป็นเรื่องที่ยาก คนที่จะสอนธรรมะเป็นเรื่องยากสอนให้เข้าใจธรรมะก็เป็นเรื่องยาก จะมีคนเข้าใจธรรมะ ก็เป็นเรื่องยากเวลาเรามอง เข้าไปที่พระพุทธเจ้าเนี่ยมองหน้าที่ของเราด้วยว่ามองให้ถึงหน้าที่คือตัวปัญญา เราต้องรู้หน้าที่หน้าที่ของเราคือรู้ พอเรามองไปที่พระธรรมเนี่ยพระธรรมคือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมา เป็นนามธรรมก็จริงแต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในใจเรา สิ่งที่เรียกว่าความปรุงแต่งทั้งหมดเขายังไม่เรียกว่า ธรรมเพราะเรายังมองไม่เห็นความจริงเราก็เลยเรียกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเรียกว่าทุกข์เรียกว่าวิบาก เรียกว่าผลเรายังมองไปไม่ถึงความจริงว่าเขามีลักษณะเป็นความจริงแบบไหนเราเลยเรียกว่า เป็นที่พึ่งไม่ได้ถ้าที่พึ่งก็คือมองอะไรเป็นธรรมะ มองอะไรก็มีแต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่เขาเรียกมองอะไรเป็นธรรมะ นี่เขาเรียกมีหน้าที่ต่อพระธรรมคือต่อพระรัตนตรัยตัวที่สอง หน้าที่ต่อพระสงฆ์เนี่ยเรามองครูบาอาจารย์เป็นไอดอลกว่าท่านจะผ่านมาได้ พระสงฆ์คงไม่ใช่เป็นท่านคนเดียวพระสงฆ์คงมีโอกาสเป็นเราด้วย คงไม่ได้โกนคิ้วห่มผ้าเหลืองแต่คงมีโอกาสที่จะมีคนที่มีความอดทนเสียสละตัวเอง ผ่านความสุขที่อยากได้แล้วก็ ทำให้เราเข้าสู่ความพ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็คือหมดความอยากอย่างสิ้นเชิง เนี่ยมองพระสงฆ์ต้องมองให้ขาด มองไปที่ตัวเราว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นพระสงฆ์ ได้จริงๆเมื่อเราเป็นพระสงฆ์ได้เราก็จะสงเคราะห์ชาวโลกได้สงเคราะห์คนรอบข้างสงเคราะห์คนในครอบครัวได้ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องง้อใครไปอยู่ที่ไหนมันก็สงบร่มเย็น คนมีทั้งพระรัตนตรัยมีทั้งผู้รู้มีทั้งผู้ตื่นมีทั้งผู้เบิกบานคนที่มีทั้งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งก็คือการที่มีหน้าที่ต่อสภาวะต่างๆด้วยการรู้ตัว แล้วคนที่มองอะไรเห็นเข้าไปถึงความจริง อันประเสริฐเข้าไปถึงธรรมะหลักใหญ่ที่สุด ก็คือความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เข้าไปถึงตัวสำคัญที่สุดก็คือเราสามารถ วางใจตัวเองเป็นพระสงฆ์ได้หรือยัง คนที่เป็นพระสงฆ์ไม่ได้อะไรไม่มีอะไร สิ่งที่ได้มาคือสัมมาทิฏฐิสิ่งที่เสียไปคือมิจฉาทิฏฐิ เหมือนเราถามเด็กคนหนึ่งเวลาเรารู้จักคนนี้เรารู้จักคนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้สึกก็คือเราต้องรู้สึก แต่เวลาเราไม่รู้จักใครเนี่ยเราไม่ต้องคอยถามเลยว่าคนนี้ดียังไงคนนั้นยังไง เราไม่ได้อะไรไม่เสียอะไรเนี่ยความสุขที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกไงว่าเวลาเราจะเข้าสู่ความสุขที่แท้จริงเนี่ย เรา จะเข้าได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเลิกเห็นแก่ตัวก่อน เห็นแก่ตัวไม่ใช่เรื่องแปลก เห็นแก่ตัวเป็นหน้าที่ของชาวโลก แต่การพ้นทุกข์เนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจถ้าคนรอบข้างเราเห็นแก่ตัวอย่าไปหวั่นไหวถ้าเราเจอคนเจอสถานที่ ที่ไม่เอื้ออำนวยมันเป็นหน้าที่ของโลกหน้าที่ของโลกเป็นอย่างนี้แหละ เขาต้องอยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้สรรเสริญ แล้วก็อยากได้ความสุขหน้าที่ของเราเนี่ยอยากพ้นโลกอยากเห็นอนิจจัง อยากเห็นทุกขังอยากเห็นอนัตตา เนี่ยหน้าที่ของเราเมื่อเห็นความจริงนี้ทำไมถึงพ้นทุกข์ ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทุกข์จริงๆถ้าเรารู้สึกว่าอะไรมันทุกข์จริงๆเนี่ยมันไม่ทุกข์หรอก เหมือนโยมที่มาใช่ไหมเขาบอกว่าตอนนี้ พ่อเขาก็ใกล้จะไปแล้วแล้วก็อยู่โรงพยาบาล จำอะไรไม่ได้อยากกลับบ้านอย่างเดียว ถามเขาว่าเป็นมาเมื่อไหร่ละ ถามเขาบอกว่าเป็นมาไม่นานพระก็บอกว่าไม่แปลกหรอก เรายังไม่เชื่อว่าอันนี้มันทุกข์จริงๆแต่ถ้าไปอีกสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งแล้วพ่อยังคงอยู่ต่อเราจะไม่ทุกข์มากทั้งที่พ่อก็ไม่ได้หาย เพราะเรายอมรับได้ เรายอมรับได้ว่าพ่อจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เหลือเชื่อมากที่เราไม่ได้ความสุขนะแต่เราไม่ทุกข์อีกเลย แต่ก็ตอนนี้เราอยากได้ความสุขเราอยากให้พ่อคุยรู้เรื่องอยากให้พ่อกลับมาอยากให้พ่อเป็นเหมือนเดิม ก็เลยไม่แน่ใจว่า เราอยากให้พ่อกลับมาจริงๆหรือเราไม่อยากทุกข์ ทั้งที่ต่อจากนี้ไปอีกหกเดือนปีหนึ่งถ้าพ่อยังอยู่ พ่อก็อาจจะไม่หาย แต่ทำไมเราถึงมีความสุข พอเรายอมรับได้แล้วว่าพ่อจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปและตลอดกาลเพราะฉะนั้น การที่เราอยากพ้นทุกข์เนี่ยก็เพราะเรามั่นใจและเชื่อใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความทุกข์คือความมั่นคงที่สุด ความทุกข์หรือชื่อเป็นภาษา เพราะๆหน่อยเขาเรียกความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน อะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าความทุกข์ ถ้าเรายอมรับได้เป็นสุขไหมเหมือนโจรปล้นบ้านเราครั้งแรก ตกใจไหมกลัวไหมพอเข้าได้บ่อยๆบ่อยๆล็อกไงก็เข้าได้บ่อย ไม่กลัวละทีนี้ไม่ล็อกละถ้ามันมาก็จะได้ไม่ทำประตูเสียขี้เกียจซ่อมประตูของที่มันขนไปไม่สู้ประตูเราที่เสียไปนึกออกไหมก่อนเราก็โซเล็กด้วยก็จะไปซื้อใหม่ได้อะไรได้ พอมีกรก็หวาดระแวงอีกเอ๊ะกรนี้เขาจะเอาไปทำกุญแจหรือเปล่านี่ถ้าไม่มีกรจบ ไม่แปลกคนเขาตั้งใจมาขโมยเนี่ยยังไงก็หาย แต่ที่เราป้องกันไว้เนี่ย มันเป็นมติสังคมเฉยๆว่าเราต้องป้องกันไว้นะ จะได้รู้สึกว่ามันปลอดภัย จริงๆมันไม่หายหรอก ถ้ามันจะไม่หายมันหายเพราะมันหาย เพราะฉะนั้นไอ้ความเข้าใจทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เราจะได้มาพอใจไหม แต่ไอ้ที่เราเสียไปเนี่ย จริงๆมันก็ไม่เคยมีหรอกแต่เราไม่เคยได้มา ถ้าเราได้สัมมาทิฏฐิมานะมิจฉาทิฏฐิเราไม่เคยมี แต่ตอนนี้ทำไมเราถึงมีมิจฉาทิฏฐิเพราะเราไม่เคยได้มาได้อะไรมา สัมมาทิฏฐิ หลักการมันง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจอย่างนี้นะ เราวางใจได้ไหม ไอ้ที่เราเสียเนี่ยเราไม่ได้เสียอะไรเลยที่เราเสียเวลา เสีย เงินเสียทองเสียทุกอย่างแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มาฟังเรื่องเกี่ยวกับสัมมาทิฏฐิ มันต้องลงทุนความเห็นแก่ตัวนี้ก่อน ถ้าเราลงทุนความเห็นแก่ตัวนี้ได้ เรามีโอกาสที่จะพ้นจากตัวได้ แค่ลงทุนความเห็นแก่ตัวได้เนี่ยเขาก็เรียกว่ากรรมฐานละมีโอกาสแล้วที่จะเห็นความจริงจากฐานทั้งสี่ พอเห็นความจริงจากฐานทั้งสี่เขาก็เรียกสติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็เลยเป็นเครื่องมือ ที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเห็นความจริงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนมีความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยที่เราเรียนธรรมะไม่เข้าใจเนี่ยเราไม่เสียสละ เราเห็นแก่ตัว เรามองอะไรเนี่ยเป็นประโยชน์แต่ตัวเองอย่างเดียว เราไม่เคยมองอะไรเป็นธรรมะไม่มองอะไรเป็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทุกอย่างเป็นปรากฏการณ์ที่ยุติธรรมกับเราเสมอ You welcome ยินดีต้อนรับทุกสิ่งที่เกิดกับเรา มันไม่เคยแปลกเลยที่มันเกิดกับเราเพราะมันก็เกิดกับคนอื่นเหมือนกันแต่ที่มันโวยวายฟูมฟายเนี่ยเพราะเราผิดปกติไปเอง ทำไมเราถึงผิดปกติเพราะเราเห็นแก่ตัวย้อนไปย้อนมาเราก็จะรู้เลยว่าทำไมเราถึงทุกข์ใจเพราะเราเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแก่ตัวเราต้องพยายามให้มากนะเพราะต้องพยายามที่จะได้มาให้มากเพื่อจะได้มีความสุข แต่ถ้าเราหยุดการเห็นแก่ตัวเราจะได้อะไรมาเราไม่ได้อะไร แต่ต่อไปนี้เราจะไม่เสียอะไรเมื่อเราไม่รู้จักใครคนหนึ่งเราจะไม่ได้อะไรและไม่เสียอะไร แต่ทำไมเราต้องอยากรู้จักเขาเพราะเผื่อว่าเขาจะดีกับเราเผื่อเขาจะช่วยเหลือเราเผื่อเขาจะทำอะไรให้เรามันดีใช่ไหมมันดีใช่ไหมแบบนี้ เราก็เลยต้องทำทุกอย่างล่อซื้อบ้างพูดดีบ้างทำทุกอย่างเพื่อให้เขาดีกับเราเพื่อให้เขาเอาของมาให้เรา แต่เราต้องเสียไปนะบางทีเขาให้เราไม่ถึงความต้องการเราบางทีเขาให้เราเนี่ยแล้วให้คนอื่นด้วย อันนี้เขาเรียกคนเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเราประเมินตัวเองให้ออก สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเราจะไม่กลัวความตายนะ เพราะเราเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งคนที่เข้าใจตัวเองทั้งหมดก็จะเห็นว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ต้องเกิดกับทุกคนแล้วก็ต้องเกิดกับเรา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทำไมเราถึงหวั่นไหวเพราะเราเห็นแก่ตัวเองเหมือนกัน นึกออกไหมเราตีความว่าความตายเป็นสิ่งน่ากลัวความตายเป็นสิ่งที่พรากความสุขไปจากเราแล้วถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวจะกลัวไหมเราก็ไม่ได้กลัวความตาย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อพูดหลายเรื่องหลวงพ่อเลยถามว่า ยากไปไหมจะภาวนายังไง เริ่มเสียสละตัวเองได้หรือยัง ถ้าเสียสละตัวเองได้แล้วทำใจไหวไหมเข้าไปสำรวจตัวเองเนี่ย อะไรที่ละได้อะไรที่ยังละไม่ได้ พอสำรวจตัวเองได้แล้วดูมุมมองตัวเองซิ มองอะไรลึกซึ้งเป็นธรรมะไหม กราบพระรู้สึกถึงคุณงามความดีไหมเวลามีสิ่งอะไรเกิดขึ้นทำหน้าที่ของ ที่พุทธเจ้าสอนมาไหมคือผู้รู้ แล้วคนที่ทำหน้าที่อย่างนี้เขาเรียกพระสงฆ์รู้ตัวไหมว่าการที่เรามองอะไรเนี่ย ด้วยความที่เป็นกลางหรือเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกคนที่มีเป้าหมายในการเป็นพระสงฆ์มันมองยากแหละความง่วง ความรู้สึกแย่มันก็มองยากแหละมันต้องใช้ความอดทนสูงต้องเสียสละไง ย้อนไปย้อนมาเราจะรู้เลยว่า เรา ทำเพื่อใครเราไม่ได้ทำเพื่อใคร เราแค่อยากมีความสุขที่แท้จริง ใครที่มีความสุขที่แท้จริงได้ คนนั้นจะเข้าใจนะไปอยู่ที่ไหนทำไมก็ถึงไปอยู่ในนรกได้อยากรู้ไหม พอพระอรหันต์ไปอยู่ที่ไหนก็สัปปายะเพราะเขาไม่คิดอะไร เขาไม่ได้คิดว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นใช่อันนั้นไม่ใช่ พอคนที่ไม่คิดอะไรไม่ใช่อย่างเรานะทำเป็นไม่คิดอะไร ถ้าไปอยู่ในนรกเขาไม่เจ็บปวดเพราะเขาไม่เห็นว่าความเจ็บปวดเป็นความเจ็บปวดเขาเห็นว่าความเจ็บปวดเป็นสภาวะหนึ่ง เขาเห็นความร้อนเป็นไฟของสัตว์นรกเป็นสภาวะหนึ่งเขาไม่ได้เห็นว่านรกเป็นนรกแต่ของเราเนี่ยเห็นนรกเป็นนรกเพราะอะไรเพราะเราคือนรก เราคือนรกสำหรับตัวร้ายก็คือตัวใคร เคยได้ยินไหมนรกสำหรับตัวร้ายก็คือตัวใคร ตัวเรา เข้าใจตัวเราหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำหน้าที่ของเรานะจะไม่มีใครเลย รังแกเราได้เพราะคนที่รังแกเราคือเราอยู่ตอนนี้ ถ้าเรารังแกเรานะเราจะเจ็บปวดเพราะเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจใครเลยที่จะรังแกเราได้เพราะเรากำลังรังแกใครอยู่รังแกเราอยู่ การทำกรรมฐานคือการรังแกเรา เป็นการรังแกเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับใคร ให้กับเราเราจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่เข้มแข็งรู้ยัง คือคนที่รังแกเราคนที่ทำกรรมฐานจริงๆคนที่เสียสละจริงๆคนที่ต้องมองอะไรเป็นธรรมะเราจะใช้ชีวิตเปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่มคนอยู่ในสังคมอยู่กับอากาศอยู่กับสิ่งแวดล้อม เราจะมองอะไรไม่เหมือนคนอื่นเดินไปเราก็จะไม่ได้เดินชมนกชมไม้เราจะเดินแล้วมันมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเราจะไม่ได้เป็นคนกินอะไรแล้ว มีแต่การเห็นสิ่งที่เรากินเราจะเป็นคนที่กินอะไรแล้ว เป็นคนที่รู้สึกถึงความต้องการตัวเองมีมากเกินไปความอิจฉาความริษยาความอยากได้ เราจะเข้าใจนิสัยตัวเองอย่างลึกซึ้งเลย แล้วพอเรามีโอกาสไปเจอครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะสบตาได้เต็มตาทำไมเราไม่อยากสบตารู้ไหมเพราะเรากลัวเขามองตา เราเคยอ่านมามองตาก็รู้ใจพอเราเรียนตำรานี้มามองตาก็รู้ใจเนี่ยเราหลับตาดีกว่าเบ้ไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวมองตาแล้วเดี๋ยวเขารู้เขารู้อะไรเรา เขารู้ใจเพราะทุกอย่างที่มันปรากฏมันปรากฏออกมาจากอะไร จากใจเพราะฉะนั้นหลวงพ่อสอนภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราปิดบังใจเราไม่ได้นอกจากเรารู้ใจตัวเองพอเรารู้ใจตัวเองสิ่งที่จะมาแทนที่ความรู้สึกหมดคือสติ สิ่งที่จะมาแทนที่ทั้งหมดคือสมาธิ แล้วพอความจริงปรากฏ เรามีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย เขาก็จะมีดวงตาเห็นในจิตใจเราเป็นธรรมเหมือนกัน เราเห็นการเกิดดับเขาก็เห็นการเกิดดับเหมือนเรา เราไปอยู่ที่ไหนมันก็จะมีแต่ความเกิดดับคนที่อยู่รอบข้างที่เขามองเข้ามาเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรา เพราะฉะนั้นไปอยู่ที่ไหนมันก็เลยอบอุ่นน่ารักมีความสุข นี่ลักษณะของคนที่ไปที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นเราลองตั้งใจทำหน้าที่หลวงพ่อก็สอนครอบคลุมทั้งหมดละ เหลือแต่ว่าเราจะเลือกตรงไหนไปปฏิบัติแล้วก็ภาวนาเท่านั้นเอง